ราตรีสวัสดิ์ครับคุณ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของกระต่ายขาวชื่อปุยเมฆกับนกฮูกเงียบขรึมชื่อรัตติการ ปุยเมฆเป็นกระต่ายที่ร่าเริง วิ่งเล่นตั้งแต่เช้าจรดเย็น ชอบกระโดดโลดเต้นไปทั่วทุ่งหญ้า แต่รัตติการกลับชอบความเงียบสงบ เธอจะตื่นขึ้นมาเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า และมองดูโลกด้วยดวงตากลมโตสีเหลืองอำพัน วันหนึ่ง ปุ๋ยเมฆกระโดดเข้าไปในป่าลึกที่ไม่เคยไปมากกว่า เขาหลงทางแล้วเริ่มรู้สึกกลัว ทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นดวงตาสีเหลืองคูนั้นมองลงมาจากบนต้นไม้สูง สวัสดี ปุ๋ยเมฆพูดเสียงสั่น ฉันหลงทาง รัติการไม่พูดอะไร เพียงแค่กางปีกบินนำทางปุ๋ยเมฆออกจากป่า จนกระทั่งถึงทุ่งหญ้าที่ปุ๋ยเมฆคุ้นเคย ตั้งแต่นั้นมา ปุ๋ยเมฆและรัติการก็กลายเป็นเพื่อนกัน ปุ๋ยเมฆจะเล่าเรื่องสนุกๆที่เขาเจอมาทั้งวันให้รัติการฟัง ส่วนรัติการก็จะเล่าเรื่องดวงดาวและความเงียบสงบของยามค่ำคืนให้ปุ๋ยเมฆฟัง ถึงแม้ว่าทั้งสองจะมีชีวิตที่แตกต่างกัน แต่พวกเขาก็เรียนรู้ที่จะเข้าใจและเคารพในความแตกต่างของกันและกัน บางครั้งสิ่งที่เรามองว่าแตกต่าง อาจเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กันและกัน ปุ๋ยเมฆเรียนรู้ที่จะชื่นชมความสงบจากรัติการ และรัติการก็เรียนรู้ที่จะสนุกไปกับความร่าเริงของปุยเมฆ ทั้งสองเป็นเพื่อนที่ดีตลอดไป ราตรีนี้ขอให้คุณหลับฝันดีนะครับ พรุ่งนี้เรามาฟังเรื่องเล่าสนุกๆกันอีกนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ